เราไม่ได้มาเล่นสีกันนะคะ เมื่อกี้ที่ดูไปนะ นี่คือรูปของลำต้นของคะน้าจะเห็นว่ามีท่อลำเลียงน้ำอยู่รอบๆนะคะ แล้วเวลาที่เราฝานออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือภาพตัดตาม ขวางเนาะ ส่วนถ้าตัดตามยาวนี่เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นเส้นเส้น เส้นเส้นเส้นสีสีนั่นก็คือท่อนะคะ ท่อที่ลำเลียงน้ำสีขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นของคะน้านะคะ ทีนี้เมื่อกี้ที่ตัดให้ดูแล้ว ก็คือ นี้ใบผักกาดสีฟ้าเพราะแช่น้ำสีฟ้าไว้อยู่อ่ะ นี้ก็คือท่อที่ลำเลียง น้ำของใบผักกาดขึ้นไปนะ จะเห็นว่าเป็นจุดๆๆๆนั่นก็คือท่อลำเลียงเอง อันนี้คือการตัดตามขวางนะคะ เดี๋ยวลองมาตัดตามยาวดูว่ามันจะเป็นยังไง ตัดตามยาวก็ตัดอย่างนี้เลย สังเกตไหมเอ่ยอ่ะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงมันก็จะเป็น น้ำสีฟ้านะคะ เป็นท่อขึ้นไปเลยนะ
这次
อันนี้ก็คือท่อที่ลำเลียงน้ำขึ้นไป
可真的睡着了。
ทีนี้ลองมาดูสีอื่นกันบ้าง เมื่อกี้ตัดสีฟ้าแล้ว ทีนี้มาตัดสีแดงกันบ้าง คิดว่าจะเป็นยังไงเอ่ย ก็คงเห็นชัดดี นะคะ เราก็จะตัดตามขวางเหมือนเดิม อ่ะ เห็นไหมเอ่ย สังเกตเห็นท่อไหม มันจะเป็นจุดนะคะ ที่เป็นจุดแดงๆ นั่นคือท่อที่ลำเลียงน้ำสีแดงขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของใบมันนะคะ ทีนี้ลองมาตัดตามยาวดู เดี๋ยวต้องตัดหลายๆอัน อ่า นี่ก็เป็นเส้นสีแดงนี่ก็คือท่อที่มันลำเลียงน้ำสีแดงขึ้นมาเลี้ยงส่วนต่างๆของใบนะคะ อ่า นี่เราก็จะเห็นได้ชัดเลยตรงนี้นะ นี่คือสีแดงๆที่นักเรียนเห็นตรง ลำต้นของผักกาดขาวนั่นก็คือท่อที่ลำเลียงน้ำนะคะ นี่อันนี้ชัดกว่า นี่คือท่อลำเลียงน้ำนะคะ ทีนี้ลองมาดูสี อะไรอีกดีอ่ะ สีม่วง ไหนๆแล้วเราแช่ครบทุกสีเราก็เอามาตัดให้ดูทุกสีเลยแล้วกัน เช็ดเช็ดก่อน ตัดเสร็จแล้วเอาไปทำชาบูต่อได้ไหมไม่ได้นะคะ อ่าเห็นไหมเอ่ยว่ามันจะมีท่อสีม่วงๆอยู่ นั่นก็คือท่อลำเลียงเหมือนกันนะ ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดนะคะทำไมถึงไม่ใช้สีเขียว ก็เพราะว่าต้นบางต้นเนี่ยใบมันเป็นสีเขียวแล้ว เราก็จะใช้สีเขียวไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลืนกันไปนะคะ นี่ก็เป็นสีม่วง สีม่วงมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะนะคะ อ่าลองมาสีเหลืองกันดู สีเหลืองอันนี้แช่ไว้ นานกว่าสีอื่นๆ ลองดูซิว่าเราจะเห็นชัดไหม ไม่รู้ว่าจะเป็นเหลืองหรือส้มนะคะ อ่าตัดออกมา สังเกตเห็นเลยว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนสีอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนอยากจะทำตามนะคะ เราสามารถใช้สีเข้มๆได้นะ จะสังเกตเห็นเลยว่ามันจะเป็นท่อลำเลียงน้ำอยู่นะคะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ค่ะ